สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาประจำทำหน้าที่ให้สาระที่น่ารู้น่าสนใจได้ประโยชน์กับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ ที่ช่อง 9 MCOT HD บ่ายโมง 40 นาทีวันจันทร์ถึงวันพุธ วันนี้ก็จะมีเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจได้ประโยชน์เช่นเคยครับ วันนี้โรงพยาบาลธนบุรีก็มีข้อมูลจากคุณทีนะครับ ซึ่งก็ไปเข้ารับการผ่าตัดลดขนาดกระเพาะผ่านไป 2 สัปดาห์ แล้วพบอะไรบ้างที่ต้องเผชิญมาหลังจากการผ่าตัด ด้วย ระบบหุ่นยนต์ ช่วยผ่าตัดที่โรงพยาบาลธนบุรีนำมาให้บริการในเรื่องของการผ่าตัดลดขนาดกระเพาะคุณทีมีข้อมูลเรื่องนี้ครับ
หลังจากผ่าตัดใช่ไหมครับ คืนแรกก็ น่าจะเป็นคืนแรกน่าจะเป็นคืนที่ทรมานที่สุดครับก็มีอาการปวดท้องค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ขอยาคุณหมอ คุณหมอก็มาให้ยาเรียบร้อยครับก็ดีขึ้นผมผ่าวันศุกร์แล้วก็วันค้าง2 คืนครับก็คือวันเสาร์ คือวันศุกร์แล้วก็คือวันเสาร์เนาะ หลังจากนั้นเนี่ยคือ วันอาทิตย์ผมก็ออกจากโรงพยาบาลครับตอนออกเนี่ยก็ สามารถเดินได้แล้วนะครับคือคุณหมอก็บอกว่าให้เดินเยอะๆเราจะได้แบบแผลมันจะดีขึ้นแต่ว่าเวลาทุกๆคืนที่เราตื่นขึ้นมาครับคือเหมือนกับ คุณหมอเองก็แจ้งครับว่าอาการมันจะดีขึ้นแบบชัดเจนมากๆเลยซึ่งมันก็เป็นอย่างที่คุณหมอแจ้งจริงๆครับเพราะว่าหลังจากที่ผมกลับ บ้านไปแล้วเนี่ย วันจันทร์ผมก็นอนพักวันหนึ่งนะครับแล้วก็วันอังคารผมก็ไปทำงาน <laughs> ผมก็เริ่มทำงานที่ออฟฟิศได้ผมก็พยายามเดินขึ้นออฟฟิศแล้วก็ไปทำงานได้ตามปกติครับก็ในช่วง2 อาทิตย์แรกครับคุณหมอจะแนะนำ ว่าจะให้ทานเป็นนมทางการแพทย์ผสมกับ whey isolate whey อย่างเดียวเลยนะครับในช่วงแรกเลยเพราะว่ากระเพาะยังต้องการการปรับตัวอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยครับแล้วก็อย่างเรื่องของยาคุณหมอก็แนะนำว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้บดหรือว่าหักเป็นชิ้นเล็กที่สุด ลดการกินอะไรที่แข็งเพราะว่าจะทำให้กระเพาะ มันขยายไวอะครับใช่ผมก็เลยพยายามกิน ต่างๆเหล่านี้จริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่านอกเหนือจาก น้ำหนักตัวที่ลดลงนะครับตอนนี้สิ่งที่รู้สึกอย่างชัดเจนเลยก็คือ เสื้อผ้าไซส์มันเริ่มกลับมาใส่ได้ในบางชุดนะครับแต่ส่วนถ้ามันเป็นโรค อย่างถ้าเป็นโรคในส่วนของเรื่องของน้ำตาลสะสมนะครับ ก็อย่างตอนตรวจก่อนที่จะผ่าตัดผมมีน้ำตาลสะสมอยู่ที่ประมาณ 6.3 ซึ่งถึงขั้นว่าเป็นระยะเริ่มต้นของเบาหวานแล้วครับแล้วก็พอผ่าเสร็จเนี่ยช่วง2 อาทิตย์นะครับ น้ำตาลสะสมผมลดมาเหลือประมาณ 5.8 ผมก็คิดว่าซึ่งมันก็เป็นในทิศทางที่ดีนะครับก่อนผ่าเนี่ยผมหนักประมาณ 109.5 เนาะแล้วก็หลังจากที่ผมผ่าเนี่ย น้ำหนักก็ค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงวันที่มานัดตรวจ follow up จากคุณหมอเนี่ย2 อาทิตย์ที่คุณหมอนัดนะครับตอนนี้ผมเหลือประมาณสัก105ครับ ซึ่งก็ลงมาประมาณสัก4 กิโลอะไรเงี้ยครับ
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ 2 สัปดาห์หลังผ่าตัดลดขนาดกระเพาะแล้ว ลดไปถึง 4 กิโล จริงๆแล้วอาจจะลดได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ไม่เป็นไรแต่ว่าในสิ่งที่คุณทีก็ได้ให้ข้อมูลมานี่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับ ท่านอื่นนะครับที่เจอปัญหาโรคอ้วนคุกคามเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปในเบรกที่ 2 ซึ่งคุณหมอวรบุตรก็จะมาให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับในการผ่าตัดของคุณทีพักสักครู่เดียวครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่ 2 นะครับซึ่งก็เป็นกรณีที่คุณทีนะครับวัย 40 เศษแต่น้ำหนักตอนที่มาพบกับคุณหมอวรบุตรเนี่ยปาเข้าไป 117 กิโลกรัม แล้วก็ทำทรีทเมนต์ก่อนนะครับตามคำแนะนำของ คุณหมอวรบุตรก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดเดี๋ยวไปดูกันครับว่าคุณหมอวรบุตรมีข้อมูลเกี่ยวกับในเรื่องของกรณีการผ่าตัดกับกรณีที่ลดน้ำหนักของคุณทีอย่างไรติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอครับ
ผู้ป่วยรายนี้เขามาด้วยน้ำหนักตัวที่สูงนะครับ หนักประมาณ100เกือบ120 กิโลกรัมครับ แล้วก็มีโรคประจำตัวมีความดันโลหิตสูง มีนอนกรนหยุดหายใจขณะนอนหลับ แล้วก็เริ่มเป็นเบาหวานแล้วครับ ด้วยน้ำหนักตัวที่เยอะแล้วก็โรคประจำตัวต่างๆ ที่บอกไปก็เลยทำให้ผู้ป่วยมีความกังวล แล้วก็เข้ามาเพื่อปรึกษาผ่าตัดครับ แล้วก็ เราพบว่าผู้ป่วยรายนี้ก็เหมาะสมกับการผ่าตัด เพราะว่าเข้าข้อบ่งชี้ในการผ่าตัด แล้วก็ก่อนการผ่าตัดก็ต้องมีการเตรียมตัวครับ มีการตรวจร่างกายโดยละเอียดทุกระบบ รวมถึงให้ผู้ป่วยพยายามลดน้ำหนัก ก่อนผ่าตัดให้ได้อย่างน้อยประมาณ 5-10% ครับ ซึ่งน้ำหนักแค่ 5% ที่ลดเนี่ยนะครับ มันทำให้การผ่าตัดเนี่ยง่ายขึ้น รวดเร็วขึ้น เสียเลือดน้อยลงครับ ก็เรียกว่าตอนที่ช่วงผ่าตัดก็ดูตรงไปตรงมาครับ ไม่ได้มีข้อกังวลอะไรครับ ผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลแค่ประมาณ 2 คืนครับ ก็สามารถกลับบ้านได้นะครับ ถ้าสมมติทานน้ำทานอาหารเหลวได้นะครับ แล้วก็ไม่ปวดแผลจนเกินไปนะครับ สามารถกลับบ้านได้นะครับ ทางเราก็มีวิธีที่จะติดตามคนไข้หลังจากที่กลับบ้านไปแล้วนะครับ อย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องครับ การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์นะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ครับ แล้วก็เป็นการผ่าตัดแบบบาดแผลเล็ก นะครับ มีความแม่นยำสูงนะครับ เจ็บตัวน้อยฟื้นตัวเร็วครับ สามารถกลับไปทำงานได้รวดเร็วขึ้น โดยเฉลี่ยผู้ป่วยที่มีความพยายามอย่างเต็มที่นะครับ จะสามารถลดน้ำหนักได้มากกว่า 20% ของน้ำหนักตั้งต้นนะครับ ยกตัวอย่างถ้าน้ำหนักตั้งต้นอยู่ที่ประมาณ 100 กิโลกรัมนะครับ ถ้ามีความตั้งใจจริงๆ เราสามารถที่จะ ลดน้ำหนักได้ต่ำกว่า 80 กิโลกรัมนะครับ ในช่วง 1 ปีแรกครับ ยิ่งถ้าเราตั้งใจมากขึ้นยิ่งมากขึ้นเราสามารถลดลงไปต่ำกว่านั้นได้ โรคร่วมต่างๆนะครับ จะค่อยๆดีขึ้นครับ ยิ่งเราลดน้ำหนักมากขึ้นได้มากเท่าไหร่ โรคประจำตัวต่างๆคนไข้ก็จะต้องดีขึ้นนะครับ ความดันโลหิตที่สูงก็จะลดลง เบาหวานที่เคยจะเป็น ก็จะไม่เป็น เรื่องของการนอนกรนและหยุดหายใจขณะนอนหลับ ก็จะดีขึ้นตามลำดับและสุดท้ายเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยตอนนอนนะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องภาวะโรคอ้วนนะครับ การผ่าตัดเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า ท่านมีน้ำหนักสูงถึงระดับที่มีข้อบ่งชี้แล้วนะครับ อย่างในประเทศไทยเราใช้ดัชนีมวลกายที่มากกว่า 37.5 กิโลกรัมต่อตารางเมตร หรือ 32.5 กิโลกรัมต่อตารางเมตร ร่วมกับมีโรคประจำตัวต่างๆ เช่น ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคหยุดหายใจขณะนอนหลับ โรคนอนกรน โรคเข่าเสื่อมเป็นต้นนะครับ พบว่าการผ่าตัดเนี่ยสามารถช่วยทำให้ลดน้ำหนักได้อย่างดี แล้วก็มีประสิทธิภาพ ในปัจจุบันนะครับการผ่าตัดนะครับ ในสถานที่ที่ได้มาตรฐานนะครับ ภายใต้ศัลยแพทย์ที่มีประสบการณ์นะครับ ถือว่า มีความปลอดภัยสูงนะครับ แล้วก็ให้ผลการรักษาที่ดีนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านไหนมีปัญหา อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ อยากจะให้ลองเข้ามาปรึกษาดูนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณทีนะครับ และรวมทั้งคุณหมอวรบุตรทวีรุจนะศัลยแพทย์ระบบทางเดินอาหารและตับที่ปรึกษาโรงพยาบาลธนบุรีที่ได้กรุณาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชมของเรานะครับ พบกับรายการอุ่นใจใกล้หมอได้ วันจันทร์ถึงวันพุธ บ่ายโมง 40 นาทีวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ